สวัสดีค่ะพวกอุ่น in my นะคะ วันนี้ค่ะอุ่นก็จะมาทำหนึ่งมือ1วิในการ เดาะสกุชชี่นะคะ ก็คือมีคนท้ามาก็ไม่ถึงกับท้าก็คืออยากทำนะคะ ก็อยากทำก็เลยจะมาทำซึ่งคลิปนี้เขาทำกันมาเป็นปีแล้วนะ เป็นปีหรือเป็นเดือนแล้วก็ไม่แน่ใจก็เลยเห็นเขาทำกันก็เลยอยากทำบ้าง ค่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย CR Smile May นะคะ ค่ะเรามาเริ่มเดาะกันเลยนะคะ เริ่มจากชิ้นนี้นะคะ จะเดาะได้ ไม่ขอไม่อธิบายแล้วกันกลัวอธิบายแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็ไปดูในช่อง Smile May ได้เลยนะ โอเคเรามาเดาะกันเลยนะจ๊ะที่รัก เอาแล้วนะ นี่นะคะสตรอเบอรี่ค่ะ โอเคมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้9คะแนนนะคะ เป็นไงฮือ ที่2นะคะ ได้9แล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7ครั้งแรกได้9ครั้งต่อไปได้7ไปดูอันต่อไปกันเลย มาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยว อันต่อไปเป็นอันนี้เลยเป็น โดนัทของ Hello Kitty คือแบบ ไม่มีความสโลว์เลยแต่น้ำหนักมันก็เบาอยู่เราก็เลยแบบว่าน่าจะแบบเดี๋ยวง่ายอะไรแบบนี้1 2 3 3คะแนนครั้งต่อไปนะคะ1 2 3 4 5 6 6คะแนนก็ โอเคค่ะ อุ่นก็ไปเดาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแบบ รวมคะแนน9 10 11 12 13 3 13อะไรครั้ง แล้วที่เราเดาะกับอันนี้เราได้เท่าไหร่นะแป๊บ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 คะแนนอุ้ย รวมคะแนนของ2ชิ้นนี้นะคะ ได้6คะแนนค่ะ ทำได้แค่นี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนอื่นได้เยอะแต่อุ่นได้แค่19ก็แบบดีแล้วก็คือครั้งก็แบบโอเคแล้วอะไรแบบนี้สำหรับการเดาะสกุชชี่ครั้งแรกนะคะ ก็แบบทำได้ดีไม่ได้ไปฝึกซ้อมมาเลย เห็นเขาทำก็เลยแบบเฮ้ยเห็นดูคลิปอยู่ก็เฮ้ยเขาทำหยิบมาเลยจ้ะหยิบสกุชชี่มาเดาะกันเลยนะจ๊ะก็ อุ่นขอไม่ท้าแล้วกันเนาะหรือจะท้าดีค่ะอุ่นขอท้าแล้วกันเนาะขอท้าไปที่ช่อง ไปดูกันเลยค่ะ ไปช้าไปที่ช่องไหนไปดูกันเลย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด